สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องดุษณีสปาชาแนล คลิปนี้พี่ดุษณีจะพามา ดู เครื่องบดที่เขาทำข้าวเกรียบไม่เหมือนสมัยโบราณ สมัยโบราณนี่หนึ่งเอา โอ้อันต่ำเอาเนาะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำ ไปดูวิธีทำ นี่ สั่งได้นะคะ อันนี้ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบเหนียวดำบ่ ข้าวเกรียบดำนะคะ ไปดูสองตายาย ทำสะอาดน่ากินค่ะเพื่อนๆ คืออย่างที่พี่ดุษณีเคย มีคนจมว่าแซ่บนะนี่ ทำแบบนี้วิธีทำ สองตายายช่วยกัน
ช่วยตั่ว บ่ช่วยมันสิแล้วง่าย
บ่ช่วยบ่แล้วง่ายคือว่านะบ่ให้กินน้ำบ่บ่กางมุ้งให้นอนน้ำพร้อมพุ่นแหล้ว มันบ่ช่วย ตายอีอ้ายข่อยย้าน
ยามก็บ่ได้นอนนำข้อยแล้วแหละ
อ้ายข่อยย้านอัน
มันจ่อยก็ได้
เมียบ่กางมุ้งให้บ่บ่ได้นอนนำก็บ่ว่าว่าตั้งแต่อันกางมุ้งให้บ่ได้สนคือกันเนาะอ้ายเนาะบ่ได้งึดซ้ำคนสินอนนำบ่นอนนำมันกายยามแล้วแม่นบ่ กายเวลาแล้ว หยอกล้อกันไปนี่ล่ะค่ะคันพี่ดุษณีบ่ไป แล่นคลอดหน้าคลอดหลังก็ได้มาเฮ็ดได้มานั่งอัดคลิปมากินมาอยากอยู่นี่ล่ะบ้าน กินบ้านอยากนี่ล่ะนี่ล่ะสวยงามค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆเนาะค่ะเนาะที่ แวะเข้ามาเบิ่งคลิปให้พี่ดุษณีต่อไปนี่ก็สิได้เลาะน้ำหัวน้ำสวนพุ่นน่ะนี่ สะอาดดีค่ะนี่ จักหน่อยก็ได้เบิ่งคนดำดอก เห็นไม้กองเอเล่อยู่หั่นได้เบิ่งแท้ๆคนดำ <laughs> คนอีหยังยังบ่มักดีก็ดอมักดำแล้วว่าซั่น เออนี่ สวยงามค่ะตอนนี้ก็เป็นข้าวเหนียวดำหรือว่าข้าวกำบ้านนอกเขาเอิ้นน่ะเนาะ นี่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 
แม่น
นี่ สะอาดมีเครื่องปั่นสมัยโบราณก็ใส่โคกตำเนาะ สมัยนี้เทคโนโลยีนี่ไง คุณยายเป็นคน บีบคุณตาเป็นคนตาก ขอบคุณเพื่อนๆอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ เดี๋ยวดูอีกสักหน่อยหนึ่ง นี่ไง บ่ได้อันนั้นเด้อแม่สีชาแนลเป็นยังไงบ้างไม่เหมือนโรตีเด้อ <laughs> ผิดแผกแตกจากโรตีเด้ออันนี้ใช้มือทำเด้อ โอ้ย <laughs> ท้องแข็งแม่ศรีชาแนลเพื่อนกันเอื้อยเอ้ย หัวกวนหยอกล้อกันไปนะเอาเอาอีกจัก เอาอีกจักปั้นหนึ่งสวยๆจะให้แม่ศรีชาแนลดูเด้อคลิปนี้ฝากแม่ศรีชาแนลเข้ามาดูด้วย
ถ้ามี ถ้า ถ้ามีคนดูแล้วไม่สวยนะ
<laughs> มันประมาบ่สวยคือเก่านั่นล่ะ รสชาติ เป็นข้าวเกรียบ ปั้นแห้งบ่ทัน โอเคนะคะเพื่อนๆ thank you thank you หลายๆ